นิทานเรื่อง กาในฝูงหงส์ จัดทำโดย นายอัครพงษ์ เสียงดี นักเรียนชั้น ม สี่ทับเจ็ด และนายวรวิทย์ กางกัญญา นักเรียนชั้น ม สี่ทับเจ็ด
ฝูงนกในป่าต้องการผู้นำฝูง จึงพากันออกไปอ้อนวอนนางฟ้าให้มาเป็นผู้นำของพวกตน ขอบใจพวกเธอมาก นางฟ้าพูดกับพวกนก แต่ฉันว่าผู้นำที่เหมาะกับเธอก็คือ พวกเธอเองตัวใดตัวหนึ่ง นางฟ้าแนะนำ
ผู้นำพวกเราต้องเก่งที่สุด พวกนกลงมติ และสวยที่สุดด้วย นกเป็ดน้ำออกความเห็น ใช่ สวยที่สุด นกอินทรีเสริม ในที่สุดพวกนกก็เลือกใครเป็นหัวหน้าไม่ได้ เพราะทุกตัวมีคุณสมบัติไม่ครบตามที่กำหนดไว้
กาดำตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในฝูงนกที่จะเลือกหัวหน้านี้ด้วย เหลือบไปเห็นหงส์ขาวอยู่ใกล้ๆ จึงคิดว่า ถ้าเราทำตัวให้ขาวเหมือนหงส์ เราคงได้รับเลือกเป็นหัวหน้าฝูงนกแน่ๆเลย กาดำจึงลงเล่นน้ำอย่างหงส์บ้าง แต่ขนดำก็ไม่ขาวเหมือนหงส์ ทันใดนั้นกาดำเหลือบไปเห็นขนนกสีสวยๆ ลอยมาตามน้ำ คิดออกแล้ว นกกาดีใจ เราจะใช้ขนพวกนี้พรางตัว เราก็จะเป็นนกที่สวยงามได้ กาดำนำขนนกมาแซมจนตัวสวยงาม แล้วจึงเดินกรีดกรายไปที่ฝูงนก
นกตัวนั้นไงสวยงาม เหมาะจะเป็นหัวหน้าของพวกเธอ นางฟ้าชี้ไปทางกาดำแซมขนหงส์ เจ้าชื่ออะไร นกกู่เข้าไปรุมล้อม พวกเราไม่เคยเห็นนกอย่างเจ้าเลย ช่างสวยจริงๆ กาในขนหงส์เผลอตัวด้วยคำเยินยอของพวกนก จึงเอ่ยปากพูดขึ้นว่า
กา กา กา
พวกนกพอได้ยินเสียงก็รู้ว่าถูกหลอก จึงช่วยกันรุมจิกตีจนกาต้องรีบหนีออกจากฝูงไป